สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่สมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วยในงวดนะคะของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะ ของเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามเนาะสำหรับชุดสรุปนะคะพี่ๆ ก็ให้มา เด่นนะคะสามตัวก็มาสามตัวนะคะ ท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ เด่นที่สาม หนึ่ง สี่มาครบนะคะสามมาหนึ่งมาสี่มานะคะ แต่ตัวเน้นตัวฟันนะคะ น้องแอดเน้นสามเมื่อวานนี้ก็มาสามหน่วยเลยนะคะ ตัวฟันตัวรูดของเราเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ ตัวไหนเข้าบ้างนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้มาในชุดเน้นสองคู่นะคะพี่ๆ เข้าไปในรอบ ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ แต่ตัว ฟันรูดของเรานะคะ ท่านใดที่นำไปรูดก็เข้าไปตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ รอบแรกเข้ามาเบิ้ลนะคะพี่ๆสามสามเนาะก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ส่วนรอบปกตินะเข้าไปที่สามสี่ สามสี่น้องแอดเน้นให้นะคะ มาในตัวเจาะสี่คู่เน้นๆนะคะ ก็เข้าไปตรงๆเนาะส่วนท่านใดที่นำไปรูดวิ่งในรอบปกตินี่มาสองเด้งนะคะ เพราะว่าเข้าไปที่รูดสามแล้วก็เจาะไปด้วยนะคะสองเด้งเนาะ ส่วนรอบ วี ไอ พี เข้าไปที่หนึ่งสามนะคะพี่ๆหนึ่งสามน้องแอดเน้นให้เลยนะคะพี่ๆตัวเด่นของเรามาคู่กันทั้งสามตัวเลยนะคะ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ เด้งๆปังๆนะคะ วิ่งรูดที่สาม เจาะไปที่สามหนึ่งกับสามสี่แล้วก็สามสามนะคะพี่ๆโอ้โห เมื่อวานนี้ปังมากปังทั้งในกลุ่มแล้วก็ในหน้าช่องนะคะส่วนท่านใดที่มีโชคลาภนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะเพื่อที่น้องแอดจะได้มีกำลังแรงใจนะคะคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะก็แนวทางเข้าแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะพี่ๆก็อยากให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีนะคะขอให้มาแบบนี้นะคะพี่ๆเนาะ อย่าลืมนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะสามารถแอดมาได้นะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดฝากคำเตือน แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของวันนี้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ วันนี้น้องเอสยังได้เด่นที่สามนะคะพี่ๆห้า แล้วก็ เก้านะคะพี่ๆวิ่งรูดวันนี้นะคะสาม เน้นไปที่สามห้า สามเก้า สามศูนย์ แล้วก็ ห้าเก้านะคะพี่ๆตัวเน้นของเราเนาะท่านไหนชอบตามนี้ได้เลยนะคะ ตัวกันวันนี้ก็ไม่แน่นะคะพี่ๆตัวกันนี่น้องแอนก็ชอบนะคะห้าศูนย์ กับ เก้าศูนย์นะคะพี่ๆตัวกันเนาะ วันนี้ ไม่แน่อาจจะมีศูนย์ก็ได้นะคะพี่ๆลองนำไปพิจารณาดูเนาะเพราะว่า ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เก้า สาม ห้านะคะเม็ดเดียวสำหรับ สามตัวนะคะพี่ๆก็ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามวันนี้ มีแต่ความโชคดีก็แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆปังๆนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยสวัสดีค่ะ